ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา อธิบายเรื่องเกี่ยวกับวิธีการใช้เครื่อง VISCOMETER นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นยี่ห้อ Brookfield ค่ะ รุ่นBV 2 Plus Pro นะคะ ซึ่งองค์ประกอบหลักๆเลยก็คือจะต้องมีฐาน ของเครื่อง แล้วเราก็จะมีตัวของเครื่องเองนะคะ ซึ่งจะต้องต่อเข้ากับฐาน ที่ มี ตัวรองรับตัวเครื่องนี้อยู่นะคะ ซึ่งตัวเครื่อง Brookfield เนี่ยตัวสำคัญเลยเนี่ยนะคะก็คือบริเวณนี้ซึ่งเป็นหัว ที่เอาไว้สำหรับ หมุน ตัวเข็มที่ใช้วัดเครื่อง ตรงนี้นะคะ จำไว้เลยว่า มันจะมี ตัว ป้องกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามทำหายนะคะ เวลาใช้เสร็จก็ต้องปิดที่ตรงหัวตรงนี้ไว้ทุกครั้ง แล้วเวลาตอนที่เอาเครื่องมาประกอบกับตัว เสาที่ใช้รับน้ำหนักเนี่ยก็ต้องให้มีตัวนี้ปิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งถอดออกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราเสียบปลั๊กด้านหลัง เสียบปลั๊กกับตัวปลั๊กนะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญถัดมาก็คือเช็คลูกน้ำตรงด้านบนนะคะ โดยเราสามารถปรับที่ฐานให้ลูกน้ำอยู่ตรงกลางได้ทุกครั้งก่อนที่จะใช้ต้องเช็คลูกน้ำนะคะ เมื่อเราประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลัง เราก็เปิด เครื่องที่ด้านหลังได้เลย แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องด้านหลังคือเราจะต้องประกอบตัวเข็มก่อน เข็มที่ใช้วัดก่อน วันนี้เราจะใช้ตัวที่เรียกว่า small sample adapter หรือเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้วัด ความหนืดที่ตัวอย่างน้อยนะคะ โดยอุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีแท่งด้านนี้นะคะ จะเห็นว่าแท่งนี้ จะมีสกรูอยู่2อันนะคะ แล้วก็จะมีเดือยออกมาอันหนึ่ง ให้เราประกอบโดยการใช้สกรูด้านที่อยู่ห่างจากเดือยมากๆเนี่ยตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังของตัวที่เป็นหัววัดเนี่ย มันจะมีรูอยู่ด้านหลัง ให้เราประกบ ตัวเหล็กอันนี้ไว้แล้วก็ขันสกรูด้านบนนะคะ โดยรูมันจะพอดีกันนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะเราก็จะมาประกอบส่วนที่2คือเป็นส่วน สำหรับ ใส่ตัวอย่าง ซึ่งอันนี้มันจะเป็น เหมือนกับหม้อสองเป็นคล้ายๆกับท่อ2ท่อ2ชั้นนะคะ สามารถเอาน้ำร้อนเข้าและออกต่อน้ำร้อนเข้าและออกที่บริเวณปลายจุกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ โดยมันเป็นรูกลวงๆเฉยๆ เราจะใส่ตัวอย่างเข้าไปตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้นะคะ ตัวนี้นะคะให้เราสังเกตดู ด้านบนเนี่ยมันจะมีเดือยเล็กๆอยู่นะคะ มีร่องไม่ใช่เดือยหรอกร่องอยู่นะคะ ซึ่งร่องเล็กๆตรงนี้ ให้เราเอาไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีรูสำหรับขันสกรูอยู่นะคะ เราก็จะเอา หันด้านที่เป็นร่องเอาไว้ด้านบน แล้วเอาด้านที่เป็นสกรูเนี่ยประกบกับสกรูด้านล่าง ของแท่งเหล็กนะคะ จากนั้นก็ขัน ให้ติดกับตัว แท่งเหล็กนะคะ ก็จะเห็นว่าเดือยของแท่งเหล็กจะอยู่ข้างบนพอดีกับ ตัว ปลายบนของไอ้ หม้อที่เอาไว้ใช้ ปรับอุณหภูมิของตัวอย่างได้นะคะ ตัวเข็มของ small sample adapter จะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นไซส์ใหญ่ นะคะ เข็มเนี่ยสามารถดู number ได้ดูตัวเลขได้จากตรงปลายเข็ม อย่างอันไซส์ใหญ่อันนี้จะเป็น number 18นะคะ ส่วนไซส์เล็กอันนี้จะเป็น number 34 นะคะสำหรับ small sample adapter จะใช้ได้แค่ 2 หัวนี้นะคะ โดยที่ วิธีการเลือกว่าเราจะใช้เข็มไหน ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเราจะวัดตัวอย่างที่มีความหนืดมากหรือน้อยเนี่ย เราสามารถที่จะ หา reference ได้ว่าเขาใช้หัวเข็มประมาณไหน หรือถ้าเราไม่รู้เราสามารถทดลองได้เองโดย ถ้าตัวอย่างมีความหนืดน้อย แนะนำให้ลองใช้หัวใหญ่ก่อน ถ้าตัวอย่างมีความหนืดมากค่อยมาใช้หัวเล็กก่อนนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของการทดสอบเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดในภายหลัง ทีนี้ วันนี้ตัวอย่างที่เราจะสาธิตจะเป็นตัวอย่างที่เป็นโยเกิร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองใช้หัวใหญ่ก่อน เพราะว่าโยเกิร์ตอันนี้ ทิ้งไว้นานแล้ว อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอันนึงก็คือจะเป็น ตัวสำหรับไว้แขวน หัวเข็มนะคะ ซึ่งห้ามทำหาย เพราะฉะนั้นเวลาใช้ใช้อย่างระมัดระวังห้ามทำหายเลยนะคะ เราหยิบออกมาเนี่ยนะคะ มันจะมีส่วนประกอบ2อันก็คือเป็นตัวสำหรับห้อยที่เป็นเดือยนะ มันจะมีตัวห้อยอยู่กับเหล็กสำหรับห้อยนะคะ เราก็เกี่ยว ให้มันห้อยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตัวเดือยเนี้ยจะไว้ประกบกับตัวหัวที่ใช้ติดเข็มทีหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนของ ตัวห้อยด้านล่างเอาไว้ห้อยเข็มแบบนี้นะคะ ทีนี้ เมื่อเราประกอบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถัดมาก็คือเรา สามารถเปิดหัววัดที่เป็นเดือยสำหรับต่อกับหัววัดเนี่ยได้นะคะเพื่อเอาไว้ สำหรับติดตัวเข็มนะคะ วิธีการติดตัวเข็มเนี่ยถ้าเรามาอ่านใกล้ๆเราจะเห็นว่าตัวนี้นะคะมันคือตัวที่เอาไว้วัดการ รอบการหมุนเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะ เปราะบางเวลาเราทำเราไม่หมุนเราไม่ใช้มือหมุนตัวหัวเนี้ยห้ามหมุนนะคะวิธีการคือเราจะต้องดึง ดันนะคะขอโทษดัน ฟิกเอาตัวเข็มด้านบนเนี่ยให้แน่นเอาไว้แล้วเราใช้มือหมุนตัวเดือยเพื่อที่จะติด นะคะโดยหมุน ไปในทาง คือวางให้ตั้งฉากนะคะ หมุนไปทาง ตามเข็มนาฬิกานะคะ นี่เป็นเราใส่เรียบร้อยแล้วอย่าไปหมุนเพิ่มนะคะเวลาจะหมุนทีไรเวลาจะหมุนเมื่อไหร่ให้ ดันหัวด้านบนให้แน่นแล้วก็ไม่ขยับขยับเฉพาะด้านล่าง นะคะงานเสร็จเนาะ ส่วนของถัดมาตัวอย่างสำหรับตัวอย่างตัว sample holder มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ สำหรับแลบเรามีสองอันด้วยกันนะคะก็คือก่อนที่ จะใส่อ่ะนะมาดูก่อนนะคะก็คือด้านบนหัวมันจะมีสำหรับไว้ล็อก มีร่องสำหรับไว้ล็อกกับตัว อะแดปเตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวอย่างที่ควรปริมาณที่ควรจะใส่ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งหรือท่วม นะคะ ครึ่งหนึ่งหรือต้องทดลองก่อนให้ท่วมเข็มนะคะปกติเข็มเนี่ย เข็มเมื่อจุ่มลงไปเนี่ยควรที่จะเลยข้อนี้ขึ้นมา ประมาณ สักเศษ1 ใน 3เนี่ยได้นะคะถือว่าท่วมนะคะเมื่อใส่ตัวอย่างเสร็จแล้วให้ลองทำแท็บนะคะ ประมาณนี้นะคะตัวอย่างจะอยู่ประมาณ ครึ่งหนึ่งของถ้วยนะคะ จากนั้นเนี่ย ให้เราดันถ้วยที่ใส่ตัวอย่างจากด้านล่างของตัวอะแดปเตอร์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็หมุน พยายามหมุนให้ร่องเนี่ยมันลงล็อก พอลงล็อกปุ๊บมันจะสามารถดันขึ้นได้ แล้วเราก็บิด บิดแล้วปล่อย ถ้ามันอยู่แปลว่ามันลงร่องดีแล้วนะคะ ลงร่องกับ sample holder เนี่ยดีเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเตรียมตัวอย่างเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เวลาเราจะใส่เข็มลองดูว่ามันได้ใส่เยอะหรือ ใส่ตัวอย่างเยอะไปไหมเนี่ย เราสามารถที่จะ ทดลองจุ่มเข็มลงไปได้นะคะ ถ้ามัน ล้นออกมาเนี่ย ก็แปลว่าใส่เยอะเกินไปสำหรับหัวนี้ เราก็สามารถเอาตัวอย่างออกมาได้ เอาออกมา แล้วก็เทออก หรือถ้าเกิดว่ามันมี ช่องว่างเหลือ เราก็สามารถเติมตัวอย่างไปได้เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวอันนี้เราเอาออก จากนั้นก็ใส่กลับเข้าไปใหม่นะคะ ต่อเดือยมันจะง่ายกว่า อย่าลืมว่าหมุนเฉพาะ ด้านล่างนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ตรวจเช็คดูว่ามันไม่มีการล้นของตัวอย่างออกมาที่บริเวณภายนอก ของหลอดของตัวใส่ตัวอย่าง นี่เป็นการประกอบ เบื้องต้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะสอนการใช้เครื่องแล้วนะคะ มันมีตัวอีกอันหนึ่งก็คือ ที่ปกติอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าเวลาเราวัดความหนืดเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเราจะต้องรายงานว่าเราวัดความหนืดตัวอย่างที่อุณหภูมิเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสายอันนี้จะเป็นสาย วัดอุณหภูมิตัวอย่างระหว่างการทดลอง ซึ่งสามารถใช้ได้นะคะ มันจะมีช่องสำหรับเสียบอยู่ด้านขวามือของเครื่องเนาะ เราก็เสียบไปที่ช่องมันจะเขียนไว้ว่า temperature probe นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ทำความสะอาด ปลายหัวนิดนึง แล้วก็สามารถ จุ่มเสียบลงไปได้นะคะ แต่ต้องระวัง ว่าจะไม่เสียบโดนหัวเข็มที่เราใส่ไป เพราะมันจะไปรบกวน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอันนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับ small sample holder ก็ได้เหมาะกับการวัดตัวอย่างโดยใช้หัวเข็มใหญ่ๆ ที่ใช้ตัวอย่างเยอะๆมากกว่า แต่เราสามารถตรวจวัดอุณหภูมิได้ก่อนที่จะทดสอบได้ นะคะ ทีนี้ เราเปิดเครื่องก่อน ขออนุญาตสวิตช์เปิดเครื่องจะอยู่ด้านล่างซ้ายนะคะด้านหลัง พอเปิดเครื่องเรียบร้อยเนี่ย จะโชว์ ชื่อเครื่องรุ่นออกมานะคะ Brookfield DV2 Plus นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่า remove spindle press any key ก็คือว่าจริงๆเขาจะให้เอาเข็มออกไปก่อนนะคะ เอาเข็มทุกอย่างออกไปก่อน เสร็จแล้วก็กดปุ่มใดๆ งั้นเดี๋ยวเราเอา ขออนุญาตเอาเข็มออกก่อน เดี๋ยวใส่ใหม่ได้ เอาวางไว้อย่างนี้ แล้ว press any key ก็คือคีย์ใดๆนะคะ ทีนี้เรา อธิบายปุ่มนิดนึงว่าปุ่มมันมีอะไรบ้าง ก็คือตรงนี้เป็นหน้าจอเนาะ ปุ่มมันจะมีปุ่มสีแดงเนี่ย เขาเขียนว่า motor on off ก็คือเป็นปุ่มสำหรับใช้เปิดปิด มอเตอร์ มอเตอร์นี่ก็คือเวลาเราต้องการวัดอะแล้วหัวเข็มจะหมุนนะคะ เวลาจะวัดก็คือกดปุ่มนี้ เวลาจะหยุดก็กดปุ่มนี้นะคะ แล้วมันจะมีปุ่ม option ซึ่งนี้เราไม่ได้ใช้เพราะเราไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์นะคะ และปุ่ม enter auto range อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ที่จะใช้คือ set speed set speed ในที่นี้คือความเร็วรอบในการหมุน เราสามารถเซตได้ แล้วก็ select display ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าหน้าจอตรงนี้จะโชว์ค่าอะไร display ค่าอะไรนะคะ select spindle ก็คือเลือกว่า spindle ของเราเนี่ยตัวเลขเท่าไหร่ อันนี้เราต้องใส่นะคะ เพราะว่ามันจะมีพารามิเตอร์ที่มาคูณแล้วปรากฏค่าต่างกันเนาะ แล้วจะมี print อันนี้เราไม่ได้ใช้ ส่วนลูกศรขึ้นลงเนี่ยเราจะใช้เยอะเพื่อที่จะปรับเพิ่มหรือลดความเร็วนะคะ อ่ะทีนี้อ่ะเขาบอกว่า remove spindle press any key เราก็กด key ใดๆ คือกดปุ่มไหนก็ได้ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่ามันเป็น auto zeroing viscometer ก็คือเหมือนกับcalibrate ใหม่ ก่อนที่จะเริ่มการวัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดเครื่องใช้เรา calibrate แค่ครั้งเดียวก็ได้ถ้าเราใช้เข็มตัวเดิม ถ้าเราเปลี่ยนเข็มเราอาจจะจำเป็นที่จะต้อง รีเซ็ตเครื่องนะคะ ทีนี้พอเขา calibrate เรียบร้อยเขาจะถามว่า replace spindle press any key ก็คือตอนนี้เราเอาหัวเข็มที่เราเลือกอะใส่ได้แล้วนะคะงั้นเราขอประกอบกลับขึ้นไป เรียบร้อย แล้วก็กดคีย์ใดๆ ทีนี้พอกดคีย์ใดๆขึ้นปุ๊บ ตรงหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็น CP CP ในที่นี้คือหน่วย centipoise คือหน่วยของความหนืดนะ แล้วก็ off RPM off ในที่นี้ก็คือเรายังไม่มีการหมุนความเร็วรอบนะคะ RPM คือ round per minute ก็คือว่าความเร็วรอบที่ใช้เท่าไหร่ ส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ torque นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดว่ามันสำคัญยังไง เราต้องอ่านตัวตรงนี้โดยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้ C ก็คือ 23.4 C คืออุณหภูมิของปลายเข็มนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวอย่างเราเท่าไหร่เราก็ลองจุ่มลงไปดู จะเห็นว่าอุณหภูมิ เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวอย่างเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความ อยู่ที่อุณหภูมิห้องแล้ว เพราะว่าทิ้งเอาไว้นานเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ เราไม่ต้องการวัด เราก็แค่ดึงหัวอุณหภูมิออกแค่นั้น นะคะ มันก็ ตรงนี้มันก็จะเป็นขีดขีดไป ก็คือไม่มีการวัดอุณหภูมิ เนาะ เมื่อเราก่อนเริ่มต้นที่จะวัด เราควรจะทำยังไงนะคะ ก็คือ อย่างแรกเนี่ยให้เรา select spindle ก่อน select spindle นี้คือเราต้องใส่ ว่าเข็มเรา number อะไร เราใช้หัวใหญ่ เลข 18 นะคะ นั้นกด select spindle แล้วเราก็เลื่อน สามารถเลื่อนโดยใช้ลูกศร เลื่อนไปที่ 18 ค่ะ มันจะเยอะหน่อย 18 เสร็จแล้วก็กดอีกทีหนึ่ง หรือไม่ต้องกดก็ได้นะคะ ถ้าเราจะเช็คว่า spindle number มันตรงหรือยัง ก็กด select spindle อีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ถือว่าเซตเรียบร้อยนะ เมื่อเราเซตเรียบร้อยแล้ว เวลาเราวัดแต่ละครั้ง ปกติเราควรที่จะเริ่มวัดที่ RPM ต่ำๆ คือความเร็วรอบต่ำ เวลาเราจะเซต RPM เราเซตยังไง ก็คือเราสามารถกดที่ set speed อ๋อ เราสามารถกดที่ลูกศรได้เลยนะคะ ถ้าอย่างเงี้ย RPM จะถูกเซตไว้ที่อันเก่าคือ 60 เพราะฉะนั้นเวลาเราเซตเราสามารถเลือกที่ต่ำสุดก่อนเนาะ ก็คือในเนี้ยข้อมูลมันจะมี 2 เซตนะคะ เริ่มจาก0เนี่ย ต่ำสุด 0 ก็คือไม่หมุนเนาะ แล้วก็จะมีถัดมาเพิ่มขึ้นเป็น 0.3 0.6 1.5 3 6 12 30 60 แล้วก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งเริ่มที่ 0 ใหม่ แล้วกดถ้ากดอีกทีจะเป็น 0.5 1 2 2.5 4 5 10 20 50 100 ก็คือ 2 เซตนี้จะมี ความเร็วรอบที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราเลือกความเร็วรอบได้นะคะ เวลาเราวัดความหนืดเราต้องรายงานความเร็วรอบ เวลาวัดความหนืดอะไรก็ตามรายงานความเร็วรอบและอุณหภูมิ อันนี้จำเป็นนะคะ ความหนืดที่วัดได้ด้วยวิธีการนี้มันจะเรียกว่าความหนืดปรากฏ เพราะว่าเป็นความหนืดที่ขึ้นอยู่กับความเร็วรอบที่ใช้เนาะ ซึ่งถ้าเรียนเลคเชอร์แล้วจะรู้นะคะว่าเราพูดถึงอะไร งั้นเวลาเราเริ่มต้นเราเริ่มที่ต่ำๆก่อน เราสามารถเลือก 0.3 ได้ เราก็กด set RPM เรียบร้อย แล้วเราก็กด Motor on off เพื่อที่จะเริ่มวัดนะคะ พอกดปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเริ่มหมุน ทีนี้เราเริ่มที่ความเร็วรอบต่ำมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะมองไม่เห็นหรอกว่าเข็มมันหมุนหมุนอยู่นะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูคืออะไร คือถ้ามันวัดได้ มันจะขึ้นค่าที่ CP จะเห็นว่ามันใช้เวลานะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องดูคือเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นี่คือเปอร์เซ็นต์ torque ค่าความหนืดตรงนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเปอร์เซ็นต์ torque ของเราอยู่ในช่วง 10 ถึง 100 นะคะ ถ้ามากกว่านี้หรือเกินไปกว่านี้ แปลว่าเราจะต้องปรับ RPM หรือเปลี่ยนหัวที่ใช้วัด หรือ dilute ตัวอย่างลงนั่นเอง ทีนี้จะเห็นว่าเมื่อเรากวนมากขึ้นเนี่ย ความหนืดมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามเวลา รวมไปถึงเปอร์เซ็นต์ torque ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ซึ่งมันใกล้จะเกิน 100 แล้ว แปลว่าอะไร แปลว่ามันแนะนำเราว่าการใช้หัววัดเข็มอันเนี้ย อาจจะไม่เหมาะกับตัวอย่างเราแล้ว เพราะตัวอย่างเรามีความหนืดมากกว่าความสามารถของเข็มนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนหัวก็ได้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราใช้ ความเร็วรอบที่ต่ำสุดแล้วเนี่ย มันยังได้ ความหนืดสูงมากๆ แปลว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเร็วรอบเพิ่มขึ้นเพื่อดูผลของความเร็วรอบต่อความหนืดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าหัววัดหัวเบอร์ 18 เนี่ยไม่เหมาะกับตัวอย่างที่เป็นโยเกิร์ตเรา เราก็สามารถที่จะกด off คือปิดไปก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนหัว โดยการถอด เข็มออกนะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนหัวเป็นหัวเบอร์ 34 แล้วก็ใส่ ตัวอย่างเข้าไปปกติ ก็ เอาหัวเบอร์ 34 ใส่ลงไป ให้ท่วม เสร็จเรียบร้อย งั้นเราก็ select spindle ใหม่ แล้วก็กดขึ้นไปให้เป็น 34 แล้วก็ ปล่อยไว้ ก็เสร็จ เราเริ่มเหมือนเดิม อันนี้เราเปลี่ยนหัวแล้ว เราเริ่มเหมือนเดิม ให้เรา กด เราเช็คก่อนว่า RPM เราเท่าไหร่ โดยกดลูกศรขึ้น อยู่ที่ 0.3 เราก็เริ่มที่น้อยลง น้อยที่สุดนะคะ เราเริ่มเปิดมอเตอร์ on ก็จะเห็นว่า ตัวเปอร์เซ็นต์ torque จะไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเร็วเหมือนกับเวลาที่เราใช้หัวใหญ่เท่าไหร่นะคะ แล้วเวลาที่เราวัดความหนืดปกติเวลาเราวัดความหนืดสิ่งที่ควรจะทำก็คือว่าเมื่อเรากดเราควรจะอ่านค่า เป็นระยะเวลา เท่าไหร่ให้เท่าๆกันเช่น 20 วินาทีหลังจากเปิดหัวมอเตอร์หรือ 1 นาทีหลังจากเปิดหัวมอเตอร์แล้วอ่านค่าทุกครั้งนะคะเพราะว่า ตัวอย่างอาหารหลายๆอย่างเนี่ยความหนืดมันจะขึ้นอยู่กับเวลาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดอะไรมันจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ ถ้าสมมุติเราต้องการจะเปลี่ยนความเร็วรอบเราสามารถกด RPM เพิ่มขึ้นได้เลยเป็น 0.6 แล้วก็ select แล้วมันก็จะทำต่อไปได้เลยหรือเราจะหยุดก่อนก็ได้นะคะแล้วเราก็กดให้ RPM เพิ่มขึ้นแล้ว select speed แล้วก็กดมอเตอร์ให้มันหมุนนะคะ ก็คือเมื่อความหนืดเพิ่มขึ้นเมื่อ RPM เพิ่มขึ้นเห็นว่าค่าความหนืดที่อ่านมันก็จะลดลงเองนะคะ ทีนี้เวลาเราทำแลบ เราทำแลบที่ผ่านๆมาคือเราจะดูผลของ ความเร็วรอบในการกวนต่อค่าความหนืดเพราะฉะนั้นเวลาเราทดลองก็คือว่าเราสามารถเปลี่ยนความเร็วรอบ ให้เป็นค่าที่เพิ่มขึ้นได้แล้วเราก็มาดูค่าความหนืด ที่ ความเร็วรอบต่างๆแล้วสามารถพลอตกราฟได้นะคะ อีกอันหนึ่งที่เราจะให้วัดจากเครื่องนี้ก็คือการวัด ค่า shear stress กับ shear rate นะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน เวลาเราวัดค่า shear stress กับ shear rate เนี่ยนะคะเราสามารถวัดได้โดยที่เราจะต้อง fix ค่า RPM เนาะอย่างเช่น fix ไว้ที่ 1.5 แล้วกันนะ แล้วก็ เรา ไม่ใช่ fix ค่า RPM สิต้องเป็น fix ขออภัยนะคะเดี๋ยวขอกดดูแป๊บหนึ่ง เราไม่ได้ fix ค่า RPM แต่ว่าเราจะอ่านค่า shear stress หรือชื่อย่อคือ SS กับ shear rate หรือ SR จากหน้าจอเนี่ยที่ RPM ต่างๆ แล้วมาพลอตกราฟกันนะคะก็คือว่า ก่อนอื่นเราให้ set speed ไปที่ต่ำสุดก่อน เนาะ เสร็จแล้วเรากด ให้มันวัดนะคะ motor on off เมื่อกด motor on off เนี่ยเราสามารถเลือก select display ได้จากตรงนี้ที่เป็นค่าความหนืดใช่ไหมคะ ถ้าเรากด 1 ครั้ง มันเป็นค่า SS ก็คือ shear stress นะคะ เราสามารถบันทึกตรงนี้ได้ นะคะ เมื่อจดค่านี้เสร็จแล้ว เรากดอีกครั้งมันจะเป็นค่า shear rate แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ จดค่า shear stress shear rate ที่แต่ละ RPM ได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า เราอ่านค่าที่ 0.3 RPM เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถหยุดสักพักหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยน select speed นะคะ แล้วก็ ลองอ่านค่าใหม่ เพราะฉะนั้น shear stress shear rate จะเปลี่ยน กดอีกทีนึง จะเป็นค่า CG point กดอีกทีจะเป็นค่า shear stress นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถบันทึกค่า shear stress shear rate แล้วก็ค่าความหนืดได้ ในหลาย ๆ ช่วงของ ความเร็วรอบ แล้วเราสามารถเอาค่า shear stress กับ shear rate เนี่ยมาพลอตกราฟเพื่อที่จะดู flow behavior ของ ตัวอย่างอาหารของเราได้นะคะ แต่ทุกครั้งที่ทำต้องเช็คตรงนี้ว่าเปอร์เซ็นต์ torque อยู่ในช่วง 10%ถึง 100%หรือเปล่า ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วแปลว่า ช่วงความเร็วรอบที่เราใช้หรือหัวเข็มที่เราใช้มันไม่เหมาะค่ะ อันนี้เราต้องทำการทดลองถึงจะรู้ว่าเราควรใช้ช่วงไหน นะคะ ทีนี้เดี๋ยว ในเรื่องของผลการทดลองและวิธีการวิเคราะห์ผลการทดลองเดี๋ยวเราจะทำเป็น PowerPoint เอามาเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งสำหรับวิธีการใช้เครื่องเนี่ยเราขอให้ทุกคนใช้เครื่องอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะขออนุญาตปิดก่อน โดยเฉพาะหัวตรงด้านนี้นะคะ หัวเข็มที่วัดจะต้อง เก็บฝาปิดอันนี้ไว้ให้ดีๆ ต้องปิดทุกครั้งเวลาหลังใช้งานนะคะ แล้วก็ ไม่ทำการหมุนหัวตรงนี้ด้วยมือ จำไว้ว่าเรา fix ขึ้นไปดันขึ้นไปแล้วหมุนเฉพาะตัวเดือยที่ต่อเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับอันนี้ไม่ได้พูดถึงการใช้หัวปกติเนาะจะเป็นการใช้ small sample adapter เท่านั้นสำหรับการใช้หัวปกติก็คือว่าเราสามารถ ติดหัวเข็มเนี่ยเข้ากับ หัวปั่นเนี่ยได้เลย โดยที่ตรงส่วนที่เป็น small sample adapter ตรงนี้เราเอาออกไป ตัวอย่างก็ใส่ในบีเกอร์หรืออะไรที่เหมาะสม อย่าลืมเปลี่ยน spindle number นะคะ อย่าลืมว่าตัวอย่างควรที่จะสูงเกินกว่าตรงส่วนที่เป็นร่องของเข็มแต่ละตัวที่เราเลือกใช้ เนาะแล้ววิธีการเซตอะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆกัน แล้วสำหรับตัวเครื่องมี หลักๆประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ